สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉันนางสาวศิริยากรกิติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว สมาชิกวุฒิสภา ประธานคณะกรรมาธิการแรงงาน วุฒิสภา เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นำคณะหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ร่วมรำบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว อนุรักษ์สืบสานงานประเพณี และกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว ให้เกิดการกระจายรายได้เข้าสู่ท้องถิ่น ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช ริมฝั่งแม่น้ำโขง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในการนี้ นายคเชน ปิยภกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวกรภัทร ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมงานบวงสรวงดังกล่าว วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา นายคเชน ปิยภกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมมรุขนคร ชั้น สอง อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณากลั่นกรองและมีมติร่วมกันในการอนุมัติรับรองสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมจัดทำระบบมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จำนวน สาม แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัท ซี พี เอ็กซ์ตร้า จำกัด มหาชน สาขานครพนม สอง การยางแห่งประเทศไทย กองจัดการโรงงาน หก และ สาม บริษัท เอส ดี เจ อินเตอร์ จำกัด สาขานครพนม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการจังหวัดนครพนม ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ณ ห้องประชุมพระธาตุพนม ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ เพื่อหารือข้อราชการ ติดตามผลการดำเนินการในรอบเดือนที่ผ่านมา แจ้งนโยบายเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาล ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน ก่อผลสัมฤทธิ์สูงสุดในการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมประชุมดังกล่าว วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม จัดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ รุ่นที่ สอง ณ ห้องประชุมศรีโคตบูรณ์ ชั้น สี่ อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม เพื่อส่งเสริมความรู้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการพื้นที่จังหวัดนครพนม ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลนครพนม บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพอนามัยสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางรณิดา เหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชน ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลือง ร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง ณ ศาลาตรีมุข วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมพิธีดังกล่าว ต่อมา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมพิธีดังกล่าว วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม เป็นประธานในงาน สโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดนครพนม เข้าร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นจำนวนมาก ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม ในการนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมพิธีดังกล่าว ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ